สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าพรรคฝ่ายค้านของเยอรมนีจัดการเดินขบวนประท้วงทั่วประเทศ โดยเฉพาะที่กรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของเยอรมนีนั้นมีผู้เข้าร่วมประท้วงเนี่ยประมาณ สี่พันหกร้อย คน ผู้ประท้วงนั้นชูป้ายเรียกร้องความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านนายกรัฐมนตรีโอลาฟโช และทางด้านอันนาเลนาแบร์บ็อกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ โดยบอกว่านโยบายของรัฐบาลเยอรมนีที่ถูกผู้ประท้วงวิพากษ์วิจารณ์ได้แก่การส่งอาวุธไปยังยูเครนอย่างต่อเนื่อง และการจัดการกับผู้ลี้ภัยที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีนักเคลื่อนไหวหลายคนถือธงชาติรัสเซียด้วย ทั้งนี้การเดินขบวนจบลงด้วยการชุมนุมที่สวนสาธารณะลัสจาเทนในใจกลางกรุงเบอร์ลิน ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้น นอกจากมีการประท้วง และก็มีการปะทะกันด้วยวาจาตลอดการประท้วง ขณะที่ทางด้านเมืองดุสเซลดอร์ฟผู้นำการประท้วงได้จัดการชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดขนส่งอาวุธ มอบให้กับยูเครน และให้เยอรมนีถอนตัวออกจากนาโต้ด้วย โดยผู้ประท้วงได้ชูป้ายสันติภาพที่ปราศจากนาโต้ผู้ประท้วงรายหนึ่งได้อธิบายทัศนคติต่อนโยบายในการต่อต้านนาโต้ของตัวเองว่าเป็นเวลา เจ็ดสิบ ปีแล้วที่สหรัฐก่อสงครามครั้งแล้วครั้งเล่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากร การที่ได้มีการรวมชาติอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดยุคสงครามเย็นได้แล้ว ทั้งนี้จากการประมาณการเบื้องต้นประชาชนหลายพันคนที่ออกมาประท้วงเหล่านี้ ส่วนใหญ่เป็นผู้สนับสนุนพรรคประชานิยม และก็ขบวนการเคลเดนเกอร์ ซึ่งออกมาประท้วงในช่วงที่มีการระบาดใหญ่ของโควิด เพื่อต่อต้านมาตรการที่การใช้ในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด โดยขบวนการเคลเดนเกอร์ถือเป็นขบวนการประชานิยมด้านขวาในเยอรมนี และรวมถึงองค์กรสมาคมต่างๆที่มีแนวคิดขวาจัดด้วย สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้เนี่ยครับเริ่มที่จะมีประชาชนนั้นเห็นด้วยกับกระบวนการในการที่จะต่อต้านรัฐบาลต่อต้านการส่งมอบอาวุธต่างๆให้กับยูเครนมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ประเทศนั้นกำลังเข้าสู่วิกฤตเรื่องของฤดูหนาวที่ใกล้เข้ามาทุกวัน ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยครับอาจจะทำให้เยอรมนีนั้นเจอวิกฤตเรื่องของการขาดแคลนพลังงาน และทำให้ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นก็เลยมีประชาชนส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยุติการส่งมอบอาวุธให้กับยูเครน และที่สำคัญนั้นต้องถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของนาโต้อีกด้วย นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในยุโรปนั้นเริ่มที่จะมีการออกมาประท้วงอีกครั้งหนึ่งเมื่อใกล้ฤดูหนาวนะครับ หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับในการที่จะกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews เพราะในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมได้ติดตามกันครับ